ค่ะตอนนี้ก็จะเฮ็ดน้ำจิ้มค่ะ ค่ะส่วนประกอบของน้ำจิ้มของเฮาก็มีน้ำตาลทรายค่ะ เตรียมไว้อ่าสองช้อนโต๊ะครึ่งน้ำเปล่า สามช้อนโต๊ะ อ่าซอสหวานดำค่ะ ประมาณห้าช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้น้ำส้มสายชูค่ะสองช้อนโต๊ะครึ่งกระเทียมดองสับค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้น้ำเอ่อซอสปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกชี้หนู พริกชี้หนูแดงสวนสับร่วมกันกับพริกชี้ฟ้าค่ะ เพื่อเอ่อ เติมพริกชี้ฟ้านำเพื่อว่าบ่ให้เผ็ดคักเนาะค่ะเนาะ เราต้องการปริมาณแต่ว่าบ่ให้เผ็ดคักกันผู้ใดมักเผ็ดก็ อ่าใส่ลงไปเพิ่มอีกค่ะ ของพริกขี้หนู แล้วก็สิใส่อ่าตัวนี้ลงไปนำค่ะกระเทียมดองค่ะ ค่ะเฮาก็เปิดไฟขึ้นตั้งหม้อค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันนี่แหละ อันนี้ความหวานความเข้มข้นอาจสิเติมลงไปอีกตามใจเลยค่ะ อย่างเช่นว่าน้ำน้ำตาลหรือว่าซอส หวานเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็บ่ต้องอ่า ต้มโดนค่ะ พอให้น้ำตาลเขาละลายก็ใส่ได้แล้ว เดี๋ยวเราสิมาล้างถ้วยใส่อีกจักหน่อยเพราะว่าเขาติด ติดถ้วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะใส่น้ำตาลเอ้ยใส่กระเทียมเจียวลงไปนำจักหน่อย เติมความเข้มข้นหอมอร่อย ค่ะเดี๋ยวก็คนๆๆรอให้เขาเดือดเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็ใส่ได้แล้วค่ะ น้ำตาลละลายเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะเฮาก็สิตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องการรสชาติแบบใดก็ซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮามักขนาดนี้แหละค่ะ ซิมเบิ่งแล้วก็ปรุงปรุงเพิ่มได้หันมักส้มก็ใส่ น้ำส้มสายชูลงไปอีก หันมักหวานก็ใส่น้ำตาล ใส่ อีกหรือว่าใส่ซอสหวานค่ะ อืม นี่แหละ ทำไม่ยากเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าใส่เวลานิดนึงแค่นั้นเอง นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ กุยช่ายของเราพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยอร่อยค่ะกะ กุยช่ายนี่ เอากะเอาตัวนี้ทาๆเนาะค่ะเนาะ ไอ้น้ำเกี่ยวกระเทียมดองค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะ ท่านผู้ใดต้องการเฮ็ดรับประทานกินเองเนาะสำหรับผู้ที่อยู่เมืองนอกก็ดีค่ะ ที่ว่าหาซื้อบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับเมืองไทยบางเจ้าก็บ่แซ่บเด้อค่ะแต่ว่าสูตรนี้ ขนาดของแป้งลงโตอย่างแน่นอนค่ะ รับประกันได้ค่ะจะไปเฮ็ดขายก็ตั้งใจเฮ็ดดีๆค่ะตั้งใจเฮ็ดดีๆหมายถึงว่า เฮ็ดแป้งให้ก้อนเสมอกันเนาะค่ะเนาะก้อนเสมอกันเฮ็ดกลมๆแล้วก็ห่องามๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสูตรแป้งใส่ได้แล้วก็แป้งนี่ต้อง เอ่อนวดให้เนียนค่ะถ้าเกิดว่ามีเครื่องนวดสิดีก็ มือนวดเพราะว่า มันเมื่อยค่ะค่ะส่วนสินวดได้ให้ออกมาเนียนเนี่ยหันขายหลายๆก็นวดบ่ไหวเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะจังใดก็สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะกุยช่าย สูตรเด็ดพร้อมน้ำจิ้มสูตรเข้มข้นของเราวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย